สวัสดีครับสมาชิกช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ได้เสน่ห์จันทร์ตัวใหม่มา ก็จะมาพามาดูแล้วก็ โชว์ตัว แล้วก็แนะนำเพื่อนๆจะได้รู้จักกันเนาะว่า จะมีเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้อยู่นะครับ มา ขวามือนะครับ เดี๋ยวหาเทียบกันก่อน เดี๋ยวไม่เห็นใบไม่เห็นใบ อ่า อ่าเดี๋ยว ขวาเอ่อซ้ายมือนี่นะครับจะเป็นเสน่ห์จันแดงนะ เสน่ห์จันแดงนะเพื่อนๆผมเคยลง คลิปอยู่นะในช่องลองไปหาดูนะเสน่ห์จันแดงกับเสน่ห์จันโกเมนเนี่ยความแตกต่างกันยังไง นี่แดงเขาก็จะใบเรียวยาวเป็นทรงหัวใจตามนี้ แล้วก็หลังใบ ก็ หลังใบ หลังใบก้านใบก็จะแดงๆแบบนี้ อันนี้ยังต้นเล็กนะ เพราะว่ามันหลุดมุมกล้อง มาไฮไลท์ก็คือตัวนี้ครับ พอดีได้มาจาก เพื่อนๆนะเพื่อนที่รู้ที่เพื่อนๆเขาแบ่งปันมานะครับ ผมก็มีต้นเดียวนะอันนี้เขาจะเรียกเสน่ห์จันทร์โบราณนะครับเสน่ห์จันทร์โบราณสายชลนะครับ เสน่ห์จันทร์แดงโบราณ เสน่ห์จันทร์แดงโบราณสายชลนะครับ คือพบเห็นที่จังหวัดชลบุรีนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ เออผมเลยพามาดูครับมา ความแตกต่างของตัวนี้เสน่ห์จันทร์โบแดงเอ่อเสน่ห์จันทร์แดงโบราณ เสน่ห์จันทร์แดงโบราณสายชลนะครับขวามือนะขวามือ ซ้ายมือนี่จะเป็นเสน่ห์จันทร์แดงบ้านเราธรรมดาครับดูความแตกต่างครับ ดูก้านใบครับดูก้านใบแล้วก็ดูหลังใบครับ เสน่ห์จันทร์แดงโบราณนี้ เอ่อ ผมมีอยู่ต้นเดียวนะ เขาแบ่งผมมาต้นหนึ่งนะอันนี้ผมมีต้นเดียวนะต้องทำพันธุ์ก่อนนะครับ ก็ พบเจอน้อยมีน้อยครับผม ราคาก็สูงอยู่นะสูงกว่าจันแดงนะ หายากนะครับอันนี้ผมได้มาต้นเดียวครับ ดูหลังใบครับหลังใบจะแดงเลยครับดูเทียบกันกับเสน่ห์จันทร์บ้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ขวามือนี้เป็นเสน่ห์จันทร์แดงโบราณครับ เสน่ห์จันทร์แดงโบราณนะครับไม่ใช่จัน เอ่อคือเสน่ห์จันทร์พวกเสน่ห์จันทร์ป่าอะไรพวกนี้จะมีลักษณะเยอะมากทางใต้นี้เห็นถามผมมาเยอะมาก แต่ตัวนี้คือจะพบเจอได้น้อยนะครับอันนี้จะเป็น เสน่ห์จันทร์โบราณ เสน่ห์จันทร์แดงโบราณนะเสน่ห์จันทร์แดงโบราณสายชลนะครับ คือสายชลก็คือชลบุรีนะครับพบเจอที่ชลบุรีนะครับ อันนี้ผมรับได้รับมานะครับผมได้มาต้นเดียวนะต้นไม่ใหญ่นะกระถางนี่นะพอดี เขาแบ่งหน่อให้เนาะ เขาแบ่งหน่อให้ ผมมีต้นเดียวนะ ยังไม่ ยังไม่มีแบ่งขายนะเพื่อนๆนี่ดูหน้าใบ มาเมื่อกี้ดูหลังใบแล้วก็ดูหน้าใบเทียบอีกทีหนึ่ง อ่ะ หน้าใบ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงอ่ะตั้งโทรศัพท์แป๊บนึง อ่ะหน้าใบ เป็นไงครับเพื่อนๆขวามือนี้จันแดงโบราณนะ หน้าใบก็ขวามือนี้จะออกไปทาง คือเหมือนออกมองผิวเผินเหมือนจันดำเลยนะมองผิวเผินเหมือนจันดำนะ ออกไปทางนั้นนะออกไปคล้ำๆเลยดำก็ดำคลาขออภัยครับ กล้องหล่น กล้องตก โอเคถึงไหนแล้วเมื่อกี้ว่าจะหยิบจันดำให้ดู ก็อันนี้หน้าใบนะ นี่หน้าใบนะก็จะทรงนี้ โอเคนี่จะเป็นหน้าใบเขาก็จะมีความแตกต่างกันเลยเนาะ ชัดเจนเนาะหน้าใบ แล้วก็ หลังใบเนาะนี่ขวามือนี่จันแดงโบราณนะครับ ใบก้านหลังใบเขาจะแดงทุกใบนะครับจะเป็นแบบนี้ตามนี้นะครับ โอเคเนาะ โอเค ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ โอเคครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ